ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระมหาพุทธิตสิโป วันนี้ ซึ่งถือว่ามีความตั้งใจ ที่จะมานั่งพูดคุยสนทนา กับบุคคลที่สำคัญ ต่อชีวิตของอาตมาภาพ บุคคลที่ญาติโยมได้แลเห็นอยู่ตรงนี้ มีอุปการะคุณ ได้ทำบุญตักบาตรกับอาตมาภาพทุกเช้า ที่อาตมาภาพนั้นได้มาประพฤติปฏิบัติ ณพุทธสถานลานธรรม หลวงปู่คำอุตโร ทุกเช้าอาตมาภาพก็ไปโปรดญาติโยมในหมู่บ้าน แล้วก็จะต้องผ่านบ้านของคุณปู่โก แล้วก็คุณย่านางนะท่านก็ทำบุญตักบาตรกับอาตมาภาพทุกเช้า ก็เลยมีความคิด มีความตั้งใจว่าอยากจะเก็บภาพแห่งความดีนะได้และเห็นบุคคลที่อาตมาภาพตั้งใจอยากจะมาบันทึกเป็นวิดีโอเก็บไว้ เพื่อจะได้ระลึกนึกถึงคุณงามความดี เพื่อจะได้แสดงออกบอกถึงความกตัญญูกตเวทีนะโดยที่เรานั้นได้สร้างคุณงามความดีจะด้วยการทำความดีอะไรก็ตาม ก็จะระลึกนึกถึงบุคคลทั้งสองท่านนี้ที่ได้ทำบุญกับอาตมาภาพ แล้วก็จะได้ถือโอกาสถามความเป็นมาตั้งแต่เก่าคราวก่อนนะกับคุณโยมปู่โกก่อนเนาะ
ครับผม
โยมตานี่มาอยู่หัวไร่ปลายนาตรงนี้นี่โยมตาอยู่มานี่จำได้ไหมประมาณกี่ปีโยมเรียกโยมตาเนาะโยมตา
ครับผมก็72ประมาณห่วย
โยมตา
อายุ20นี่ล่ะแล้วมาอยู่
เออ 20 ปีนะพระอาจารย์
20 ปีคือ20ปี
ครับ
20กว่าปีเนาะ
มาอยู่นี่
ครับ
โอ้20 กว่าปีมาอยู่ตรงนี้เลยนี่ตา
อืม ครับ
โอ้โหแต่ก่อนก็ไม่มีหัวไร่ปลายนาอย่างงี้ไหมตาเรือเป็นป่าเป็นดง
บ่ บ่ ตอนนั้น
ป่าเป็นดงมีบ้านมีเฮือนคนดอก
เออ ครับ
โอ้
เป็นป่าเป็นดงก็มีแต่อยู่พุ่นห้อง
เป็น โอ้
ครับ
ตามีที่จักไร่ตรงนี้
เดี๋ยวนี้มันก็ปันให้อันนี้ให้น้องให้นุ่งมันก็สิเหลืออยู่ประมาณ20กว่าไร่นี่นะ
20กว่าไร่เนาะ
25 26ไร่นี่นะ
25 26ไร่
ครับ
ตาเป็นคนอยู่เขตนี่เลยไหมตา
ครับ ผมอยู่ในอำเภอเดชนี่ล่ะ
อยู่ในอำเภอเดชนี่เนาะ
ครับ อันก็ย้ายมาอยู่ไฮ่อยู่นานะ
อ๋อ
บ้านโนนทรัพย์ อยู่บ้านโนนทรัพย์ แต่กี้ก็อยู่ในเดช บ้านอยู่บ้านเซนตอ
จ้ะ จ้ะ
อยู่ในเดชนี่นะ อำเภอเดช ครับ ครับ
หลังวัดเมืองเดชบ้าน
หลังวัดเมืองเดช
อยู่เมืองเดชเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ อ่ะ ตอนนี้มาถามโยมยาย เอ้า เรียกโยมยายก็ได้ โยมย่าก็ได้ ยายก็ได้เนาะ โยมยาย เอ้า โยมยาย โยมยาย ยายนาง โยมยายนาง
จ้ะ
โยมยายคนอยู่เดชเลยไหม หรืออยู่ตรงไหนเนี่ยโยมยาย
ตะกี้ยายอยู่อำเภอเขืองพุ้นล่ะ
โอ้ อยู่เขืองในนู่นนี่
จ้า
ได้มาเจอ
เออ
ได้มาเจอ
มาแต่งงานกับพ่อใหญ่นี่เลยมาอยู่พี้ มาอยู่เดช
มาเจอกันตรงไหนครั้งแรกเลย เอา โยมยายลองบอกให้ฟัง
พ่อแม่พามาซื้อนาอยู่นี่ ใกล้ๆ กันนี่
อ๋อ มาซื้อนาอยู่นี่
จ้า
โอ้ มาซื้อนาอยู่นี่แล้วก็มาพบกันเนาะยายเนาะ
จ้า
ก็เลยแต่งงาน แต่ก่อนนี่แต่งงานนี่เรียกแพงไหมยาย
บ่แพง 3-4 พัน
3-4 พันนี่
จ้า
แต่ก่อนแล้วแต่งงานนี่แต่งกันไหนยาย ไปแต่งอยู่เขืองในนี่ แต่ง
แต่งอยู่เขืองในค่ะ
แต่งเขืองใน
ค่ะ
เสร็จแล้วก็พอ
ก็ย้ายมาอยู่พี้
อยู่พี้ ยายมีลูกจักคนล่ะ
มีลูกสามคน แต่ตายไปแล้วผู้หนึ่ง
มีชายกี่คนยาย
ผู้ชายสอง แม่ญิงผู้หนึ่ง
ชายสอง หญิงคนหนึ่ง
เออ เดี๋ยวนี้เหลือสอง
โอ้ แล้ว อ๋อ เดี๋ยวนี้เหลือสองคน
จ้ะ ผู้ที่สอง ผู้ที่สองตาย
เป็นไงโยมยายมาอยู่ตรงนี้นี่คือห่างไกลหมู่บ้าน มันเหงาเบิ่งไหมยาย มีความรู้สึกแบบเงียบ เงียบไหม
ก็บ่เหงา ยายเพิ่นมักแนวนี้
อ๋อ ชอบความสงบเงียบเนาะยายเนาะ
จ้า
แต่ก่อนนี่เห็นตาเล่าให้ฟังมาตั้งแต่สมัยเป็นป่าเป็นดงเลยนะนี่
โจรหลายคือหยังแต่กี้
แต่ก่อนนี่
โจรขโมยลักงัวลักควายนี่ล่ะ
โอ้
บ่ได้นอนเนี่ยก็ขึ้นมา
แต่ก่อนเป็นอย่างนั้นเลย
จ้า
โอ้ ที่อาตมาเคยได้ยินมาสมัยแต่ก่อนที่เขามาขโมยงัวกัน
เออ บัดนี้ลาดอีเกะนี่เป็นโจร
เออ
ผมบ่เคยถืกลัก
บ่ถืกลักจักเทื่อดอก
บ่ไม่เคย
คนอ้อมแอ้มถืกลักเบิด
แม่นมีแนวไหนล่ะ เขาบ่มา เขาตายมานี่แหละ
เป็นไงตา ของตานี่ไม่เคยถูกลักเนาะ
บ่ครับ บ่เคย
ตายมานี่เดี๋ยวโจรมาผูกงัวกันนี่ มาขอกินข้าวนำ
นี่
ผูกงัว
จักมาแต่ไสล่ะ
โอ้ ไปขโมยวัวเขามาเสร็จแล้วก็มาขอกินข้าวอีก
ไปต่อ
ไปต่อ
คนทั้งที่ละ
ทั้งพุ่นละ ทั้งบ้านพุ่น ทั้งบ้านอีเก ทั้งบ้านนาเดียง เขาเจ้าตะกี้มันเป็นไอ้เนาะ
โอ้
ผมเป็นแนวมันเป็นอยู่เขตของเขานั่น
ต่อเขต ต่อเขต เขตกับนาเฮียเด้
อ๋อ เขตใกล้ๆ กัน อ้าว ตามาอยู่ตั้งแต่สมัยเป็นดงเป็นป่านี่ เคยเห็นสมัยเก่าสรรพสัตว์นี่ ตาเคยเห็นอะไรบ้าง แบบพวกกระต่ายมีไหมตา กระต่าย
มีครับ
กระต่ายมีนี่ เคยเห็นอยู่เนาะ
เสือบ่เคยเห็น จนฟ้อนจนแฟนนี่ยังเห็นเบิด
โอ้ ขาดแต่เสืออย่างเดียว
เออ นกแขก นกหยังเต็มทีบอยู่นี่นะ นกแขกแบบว่า
โอ้ กระต่ายก็เห็นนี่ตา
ครับ กระต่ายก็เห็น
กระต่ายเห็น งูนี่เห็นประจำเนาะตาเนาะ
เออ งูนี่เห็นประจำนะ งูเห่า งูอะไร
โอ้
แต่งูอัน
นี่มาอยู่ตามดงตามเปลี่ยวๆ อย่างงี้ เคยเห็นเกี่ยวกับเขาว่าผีดุผีอะไรอย่างงี้ เคยมีไหมตา
บ่เคยเห็น
ไม่เคย ยายเคยเห็นไหม
บ่จ้ะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่เคยเห็นจักเทื่อเลยติ
เพิ่นก็ว่าฮ้ายอยู่ใดก็แล้วแต่ ผู้ข้าบ่เคยเห็น
อ๋อ
แต่เว้าแต่ความดีนะพระอาจารย์
ผู้ข้าบ่เคยเห็นสิ่งแปลกๆ จักเทื่อ
โอ้ เราทำความดีเนาะตาเนาะ
ครับ เพิ่นก็เว้าแต่พ่อแต่แม่ก็มีอยู่นำห้องนำหยัง
อ๋อ
ก็ฮ้ายก็หึ่นอยู่เพิ่นว่าแต่กี้ แต่บ่เคยเห็นดอก
แต่บ่เคยเห็น
อ๋อ เราสร้างความดีของเราเนาะ
จ้า
ก็
เราบ่เห็นหยัง
เพราะว่าอาตมาถามตรงนี้คือว่า
บ่ไปบังเบียดผู้ใดนะ
จ้ะ
อยู่นำกัน
คือที่ถามก็เห็นว่าอยู่ตั้งแต่สมัยเป็นป่าเป็นดงเลยเนาะตาเนาะ
โตก็ได้บ่เห็น
เป็นป่าเป็นดงเลย
เบียดไผ
ครับ พ่อภาพมา
ป่าเบิดเนี่ย ป่า
เป็นป่าเลยนี่ ยาย โอ้
ผมได้เช่าเบิด
นี่
วางนั่งอยู่
โอ้ ตาเช่าหมดเลยนี่
เออ บ้านเฮาถางป่าถางหยังนะ เออ โอ้ เอาควายเอาหยังไถ กลนตอไม้ตอมี
โอ้
มันเป็นป่าไว้เลย
โอ้ แสดงว่าตากับยายนี่ทำงานหนักมาตลอดเลยนะนี่
เออ
ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยเนาะ ลุยตั้งแต่เป็นป่าเลยนะ
แต่เราบ่ได้มาเช่าดอก แต่ผมบ้านจังไดกันนะ ก็เป็นงานนา เราก็มาซื้อนาก็บ่ได้เช่าดอก ก็เป็นเขาเช่าแล้วเบิดนะ ตอนนั้นมาอยู่ แต่ผมนี่สู้กับพ่อมาแต่พุ้นแล้วเห็น มานอนกับพ่อ มานอนนานะ นอนไถนาฮูดมา อันนี้ แต่พุ้น เป็นป่าเป็นดง หังบ่เคยเห็นแบบว่าพระอาจารย์ว่า
แปลกๆ ก็ปลอม บ่เคยเห็นดอก
บ่เคยว่าสิมาเฮ็ดมาหยัง
โอ้
พอแต่ดีๆ พอแต่แนวดี
จ้ะ
ครับ
โอ้ แล้วตาตัวนี้ก็มาเลี้ยงวัวด้วยเนาะ
ครับ
เลี้ยงวัวนี่ทั้งหมดกี่ตัวตา
ประมาณ 11
โอ้โห
ตัว
11 ตัว
ครับ อยู่ในคอก 11
โอ้ 11 ตัว
โอ้ 12 แหม
12
ขายไปได้สองตัวนะ มัน
ขายได้ราคาดีไหมตา ขายได้ราคาดีไหม
ขายพี่น้อง
ขายพี่น้องนี่
เออ ไปเลี้ยง เมียเพิ่นอยากได้ เออ ถือ
ตัวนี้ถูกเนาะยายนี่
เออ บ่คือว่าหั่น
ครับ
บ่คือปีกายปีก่อน
เออ ปีกายนี่แพงนี่ยาย
ปีก่อนไปพุ้น 5-6 หมื่นก็เคยได้ขายตัวหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวนี้บ่มี
ค่อยขึ้นนี่ละ เพราะว่า แพงอยู่
ถืกอีหลีเดียวนี่งัว
คนมาซื้อ คนเลี้ยงบ่มี คนแต่เอาไปเลี้ยงบ่มีในใจ
นี่
มีแต่ซื้อไป ไปหยังล่ะ แต่เขาซื้อ
ไปไงจ๊ะ
เออ ไปฆ่าไปหยังนั่นแหละ
อ๋อ
เขาซื้อไปฆ่า บอกง่ายๆ ซะเนาะ บอกตรงๆ แนวงัว งัวแบบงัวน้อย งัวหยังนี่นะ แต่สิซื้อไปเลี้ยงเนี่ยน้อยคนนะ ซื้อเอางัวไปเลี้ยงก็นะ บ่มีนะ
<laughs> ต่อไปก็จะหางัวไม่มีแล้วเนาะตาเนาะ
ครับ มันก็สิแพงไปหน้าแล้ว คือลาวเว้ามื้อเช้านี้วิทยุ เฒ่าลาวเลี้ยงอยู่ขอนแก่นพุ้นเนาะ ลาวเลี้ยงควายเลี้ยงงัวหลาย
แต่ก่อนนี่ควายนี่ยังว่ามีเยอะ ทุกวันนี้หายเกือบหมดแล้วเนาะตาเนาะ
ครับ ครับ
พ่อใหญ่ลาวก็เลี้ยงควายคือกันนะ
อ๋อ
หกเจ็ดตัว
โอ้
มันยากนำน้ำนำในก็เลยมาเลี้ยงงัว
ผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นงัว เทิงบ่ได้ไถนาเนี่ย
เอาเลี้ยงวัวมันเลี้ยงง่ายกว่าควายนี่ยาย
มันบ่ได้นอนนา
โอ้ โอ้ มันดีตรงนี้
เออ มันบ่ได้ไป โอ้ แบบบ่ไปนอน
ควายนี่ต้องลงน้ำตลอดเนาะ งัวนี่อยู่ตากแดดได้ อยู่ได้ตลอดทั้งวัน
เฮาดื่มเมิดมื้อก็ได้ เห็นบ่ คือผมไปถามไปพระอาจารย์
เออ
เจ้าของไปไสได้จูงมาเลี้ยง เห็นบ่
บางทีอาตมาเห็นตาไปมัดไว้ อาตมาก็ถอดออกกับปะ
เออ เอาก็
ดึงมาเลี้ยง ให้มันหญ้ามันเตียนนะตา ครับ ให้หญ้ามันเตียน
เนาะ
เออบางทีก็เพลินได้ นั่งดูมันเพลิน หยอกไอ้ตัวน้อย เมื่อเช้าก็หยอกกัน เออ ก็เพลิน เห็นมามันก็หยอก หยอกมันไป
ห้วยงัวหลุดตัวนี่ แต่พระอาจารย์เพิ่น
ถอดให้มันกินหญ้า
เอาไปเลี้ยงให้ก็
เลี้ยงไงไปอะไรไป โอ้ นี่ชีวิต วิถีชีวิตของโยมตาเนาะเจ็บป่วยบ้างไหมตา
ครับ
เคยเจ็บป่วยบ้างไหม
เออ ก็ป่วยออดแอดๆ นี่นะ
ไม่ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลอะไรมากมายเนาะ
ก็เข้า เออ ก็เข้าไปธรรมดานี่นะ
อ๋อ 73 ยายล่ะป่วยบ้างไหม
ยาย 70 ยายมีโรคประจำตัวคือเบาหวาน
เบาหวาน
จ้า
โอ้ ยายต้องกินยาเนาะ
กินยาประจำ ป่วยอยู่เรื่อย
หมอนัด
หมอนัดทุก 3 เดือน
จ้า
กินยา กินเช้าเย็นเนาะยายเนาะ
จ้า
มีเบาหวานอย่างเดียวหรือมีอะไร
เบาหวาน ความดัน
เอาแล้วความดันมาอีกเนาะ
ไขมัน
ไขมันอีก
มานำกันจ้า
มันแทรกมาหมดเลยทีนี้ มาโรคหนึ่งก็มาหมดเลยเนาะ 73 ปี ยายอายุเท่าไหร่ทีนี้
ยาย 70
ยาย 70 อ๋อ ตาเป็นพี่เนาะ ตาเป็นพี่ 73 ยาย 70 แต่ว่าเห็นยายก็ลุกแต่เช้าทำกับข้าวทุกวัน ตอนเย็นก็ทำกับข้าว
จ้า
อ๋อ ตาก็ดูงัว ทีนี้ก็อยู่กันนี่ นี่มีลูกอยู่จักคนที่มาอยู่ดูแล
อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวจ้ะ หมอนี่ผู้เดียว หมอตัดหญ้าผู้เดียว
อ๋อ โยมพี่เห็น ที่เห็นน่ะเนาะ ที่เห็น
อยู่บ้าน
อ๋อ อยู่บ้าน
สาวเพิ่นทำงาน
อ๋อ อ๋อ เป็นครูนี่ โอ้ ดี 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 ก็แวะ
ครูทั้งผัวทั้งเมียนะ
แวะเวียนมาเยี่ยมเรื่อยไหมโยมยาย
จ้า
มาอยู่เนาะ
โทรใส่กัน
อ๋อ โทรคุยกันอยู่เรื่อยเนาะ
จ้า
เอาละ อย่างนั้นญาติโยมทั้งหลายก็วันนี้ได้มาพูดคุยสนทนากับคุณโยมปู่หรือโยมตาโก และก็คุณโยมย่าหรือโยมยายนางนะ ก็ได้ถามความเป็นมาเป็นไป โยมย่าโยมตา หรือว่าโยมปู่อยู่ยังไงแบบไหน อาตมาภาพเห็นแกมาอยู่นี่หัวไร่ปลายนาก็จะว่าไปแล้วก็คือว่าไม่มีหมู่บ้านรอบเรียงเคียงข้าง มาอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย แต่แกก็บอกว่าชอบความสงบ แต่สิ่งที่อาตมาภาพนั้นมีความ ซาบซึ้งก็คือว่าทุกเช้านะ คุณโยมยายก็จะทำกับข้าว หุงข้าวกับคุณโยมตา เสร็จแล้วก็มาใส่บาตรอาตมาภาพทุกเช้านะ ได้ฉันข้าวก็ของคุณตากับคุณยายนี่แหละโยม อาตมาภาพเองก็จึงมาบันทึกวิดีโอ แล้วก็อย่างน้อยเราก็ได้เห็นความตั้งใจของคุณโยมตากับคุณโยมยายเคยใส่บาตรอาตมาภาพ ทีนี้เวลาเราได้สร้างคุณงามความดีครั้งใดก็ตามนะ ก็ขอให้คุณโยมตากับคุณโยมยายได้บุญกุศลร่วมกับอาตมาภาพทุกบุญนะโยมตาเด้อ โยมยายเด้อ อาตมาจะทำบุญปล่อยปลา สร้างวัดสร้างวา นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนายังไงก็ตาม บุญอะไรก็ตาม ทำครั้งใดก็ขอให้บุญเนี่ยมาถึงโยมตาโกกับคุณโยมยายนางให้ได้อานิสงส์ แล้วก็ความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่ามี แล้วก็ขอให้มีความแข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืนนะ ได้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรกับลูกกับหลานนานๆ ไปเนาะ โยมตาโยมยายเนาะ อย่างนั้นก็ขอให้โยมตาโยมยายนึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา อาตมาเองก็ซาบซึ้งในพระคุณอันล้ำค่างดงามที่ได้ใส่บาตรให้อาตมาภาพได้ฉันทุกวันที่ได้มาประพฤติปฏิบัติอยู่ตรงนี้ ญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟังก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณโยมตาโกกับคุณโยมยายนางนะโยมเนอะ นะ ยกมือสาธุโยมก็ได้บุญได้กุศลร่วมกันโยมนะ อย่างนั้นก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย บายตึกเจีย ออยเตียนสรูน ขอเจริญพร